ช่วงตรุษจีนเนี่ยมันมีพฤติกรรมมันมีวัฒนธรรมที่ชาวจีนเนี่ยครับมักจะทำกันก็คือการเผากงเต็กการจุดธูปการจุดประทัดนะครับเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดมลพิษตัวมลพิษเองเนี่ยก็ทำให้เกิดผลกระทบกับร่างกายนะครับผลกระทบต่อร่างกายเนี่ยในระยะสั้นเนี่ยนะครับระคายเคืองตาคนที่เป็นภูมิแพ้หอบหืดเนี่ยจับหืดขึ้นมามีน้ำมูกมีอะไรไหลออกมาน้ำตาที่ออกมาเนี่ยพยายามล้างสิ่งที่ร่างกายไม่พึงประสงค์ออกน้ำมูกที่เกิดขึ้นการจามที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นการป้องกันตนเองของร่างกายซึ่งพยายามขจัดสิ่งนี้ออกจากร่างกายเราขจัดได้ส่วนหนึ่งแล้วแหละแต่มันมีบางส่วนเช่น PM2.5 เนี่ยมันอยู่นอกเหนือความสามารถของกลไกการขจัดได้ PM2.5 เข้าไปค้างอยู่ในหลอดลมและเราต้องใช้กลไก internal หมายถึงกลไกภายในร่างกายในการขจัดแต่การขจัดสิ่งนี้สร้างปัญหาในระยะยาวผลกระทบระยะยาวที่เราเห็นได้ชัดแน่ๆนะครับก็คือถุงลมป่องพองโรคหัวใจโรคหัวใจเหมือนบุหรี่เรารู้การสูบบุหรี่ทำให้เป็นโรคหัวใจเหมือนกันการสัมผัสควันที่เกิดจากเผากระดาษการจุดธูปพวกนี้ทำให้เกิดโรคหัวใจได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเราหลีกเลี่ยงได้เป็นคนมีวินัยรักษาตัวเองรักตัวเองเนี่ยครับการหลีกเลี่ยงสิ่งพวกนี้จะเป็นประโยชน์ในระยะยาวเราเห็นได้ชัดว่าแม้กระทั่งในประเทศจีนเนี่ยเราเริ่มมีหลายวัดวัดจีนนะครับซึ่งจะให้หนึ่งครอบครัวใช้ธูปแค่หนึ่งดอกมีหลายวัดเริ่มอยากจะให้การใช้ธูปนั้นอยู่ภายนอกอาคารปิดแล้วก็การทำบุญหรืออะไรเนี่ยเป็นดอกไม้ดอกไม้สดให้มากขึ้นเพราะฉะนั้นก็การลดจำนวนการให้ความรู้การหลีกเลี่ยงกันเข้าไปอยู่และก็การพยายามค่อยๆปรับเปลี่ยนมาเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดจากการเผาไหม้หรือการระเบิดน่าจะดีกว่า ส่วนเล็กๆน้อยๆซึ่งถ้าเรายังต้องการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีเดิมก็เอาที่มันเป็นออร์แกนิกเพียวๆซึ่งไม่มีพวกสารปรุงแต่งกลิ่นพวกนี้ก็คือนอกเหนือจากมีออร์แกนิกเรายังมีเคมีภัณฑ์พวกนี้ร่างกายก็ไม่รู้วิธีขจัดอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ค่อยๆกระเถิบให้ความรู้แนะนำเด็กหรือผู้สูงอายุคนที่มีโรคหัวใจโดยเฉพาะนะครับโรคหัวใจโรคปอดหลีกเลี่ยงกันเข้าไปในที่นี้หรือเข้าไปในระยะเวลาที่สั้นที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นี่น่าจะเป็นคำแนะนำซึ่งปฏิบัติได้จริง ในเวลานี้ครับ